สวัสดีครับทุกคน วันนี้ปู่เหลามาถึงท่าเรือแล้วครับ จะลงเรือยอชต์นะครับ จะลงเรือยอชต์ ไปล่อง ทะเลชมเกาะภูเก็ตนะครับ นี่ ตอนนี้ ลงเรือยอชต์นะครับ วันนี้ เล่นน้ำทะเลดูครับ น่าสนใจจังเลยวันนี้ เดี๋ยวถ่ายรูป ขึ้นมาให้ดูนะครับ ดำน้ำทะเลลงเรือยอชต์วันนี้ปู่เหลาจะถ่ายบรรยากาศภายในทะเลให้ดูนะครับ ทุกคนทุกคน มาถึงท่าเรือแล้ว มากับทีมงาน เจ๊นางคนสวยเฮียจ๊อบคนหล่อ ตอนนี้ปู่เหลาอยู่ที่อบจ.ภูเก็ตริมทะเล เขาเรียกว่าท่าเรือ อ่าวฉลองฮะวันนี้จะลงเรือยอชต์นะครับนี่ เป็นของอบจ.ภูเก็ตนะครับมา ตอนนี้มันอยู่แถวท่าเรือแล้วนะครับ จะไปล่องเรือยอชต์ลองดูนะครับ ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับ เดี๋ยวปู่เหลาจะ พาทุกท่านไปดูบรรยากาศภายในเรือยอชต์วันนี้นะครับ ภายในเรือยอชต์อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต บริเวณรอบๆนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเรือกันดีกว่านะครับทุกคนตามไปดูตามไปดู
กำลังออกไปวงเวียนแล้วใช่ เดี๋ยวเขาวนเข้ามาให้ใหม่
ขึ้นรถแล้วจ้าขึ้นรถแล้วจ้า
ส่งเข้าไปในร้านกลุ่มนะ เปอร์ป่ะ อ๋ออันนี้ก็ได้
ค่ะ อีกรูปหนึ่งค่ะ 1 2 3
ขออนุญาตคันนี้คันนึงไปก่อนนะคะคันเดียวว่า ห้องฝั่งนู้นยังมีหลายคนยังไม่เรียบร้อย
เหรอให้ขึ้นคันนี้เหรอ อ้าวขึ้นคันนี้ก็ขึ้นครับ กำลังขึ้นเรือเอ้ยขึ้นรถครับไปขึ้นเรือขอโทษครับ นึกว่าจะขึ้นเรือแล้วไปขึ้นรถงงเลย อ้าว iPhone 13 หล่นแล้วครับ ลองความหนักหน่วงว่าแตกไหม เชิญครับเชิญ เราจะขึ้นรถไปลงเรือ ยอชต์กันวันนี้ชมเกาะภูเก็ต แบบซิ่วๆที่
เจนภัทรไปใช้
หยับเข้ามาเอากันหน่อยเด้อ หยับเข้ามา
เจนภัทรอยู่ไหนอ่ะ
เราจะขึ้นรถคันนี้ไปที่ท่าเรืออยู่ประมาณ 800 เมตรนะครับ ตามไปดูนะครับทุกคนนะ เจอกันที่เรือนะครับ มีแต่เรือทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เรือส่วนตัวเต็มหมดเลย อ้าว ฉลอง แถวนี้เป็นชุมชนเรือนะครับเรือเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นพันๆลำแล้วครับ อ้าว
โอ้คือเย็นอยู่
ถึงจุดหมายแล้วเรือเรารออยู่ข้างหน้าครับทุกคน เชิญลงครับ
แอดรถคือเบาดี
อย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะครับคนอยู่ทางท้ายนะครับ
แอดรถคือเบาดี
วันนี้เรามากับดาราเกาหลีนะคิมจองซูน ปู่เท่าเรียกปู่ละ
ถ่ายรูปก่อนลงเรือนิดนึงนะคะนี่เราจะ cover เป็นประกาศการเดินทางแล้วก็จะเป็นรูปที่ระลึกด้วยนะคะ
อ้าวนี่ไง ระทึกมากเลย ระทึกมากเลย
แม้ได้นิดนึงหน่อยลูกหนึ่ง หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แล้วเอาหลังทางเอาหลังมาทางนี้เอาหลังมาทางนี้ อ้าวครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปู่หลาวออกกลางทะเลนะครับเรือกำลังวิ่งออกไปแล้วนะครับ กับคณะของแคสเปอร์นะครับ ว้าวเดินทางไปด้วยกันเป็นเยอะเต็มเรือเลยนะครับ ว้าว ดูที่ว่าเกาะภูเก็ตเป็นยังไง
ตอนเขาตอนมาเนี่ยเขาไปโรงเรียน
เอาพากให้ปู่หน่อยเร็ว พากให้ปู่หน่อยเร็ว น้องเห็นอะไรน้องก็พูดไปเรื่อยๆพากให้ปู่ดูเร็ว มีอะไรบ้างที่น้องมองเห็นพูดเลย เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างน้องเห็นอะไรบ้าง เห็นเรือเยอะไหมครับเยอะไหม ถึง10 ลำไหมเนี่ยถึง10 ลำไหมเนี่ย เป็นพันเลย โอ้โหเก่งจังเลยนักพากย์ตัวน้อย เดี๋ยวเอาไปให้ ปู่เฒ่าดู
น้ำทะเลสีอะไร
สีอะไรครับ สีอะไรครับ สีเขียวสีคราม ตอนนี้เราเดินทางออกไปกลางทะเลแล้วนะครับไปชมเกาะภูเก็ตนะครับทุกท่าน ติดตามได้นะครับที่ช่องปู่หลาวนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเรือนะครับอยู่กับเซลล์คนโก้ครับจะพาผมไปไหนครับ ไปไหนนะไปไหนบ้างเถอะ ไป
ดำน้ำตัวปะการังครับดำน้ำตัวปะการัง
เหรอ ที่จังหวัดอะไร
ภูเก็ตครับภูเก็ต
มากับยี่ห้ออะไรครับนี่
แคสเปอร์ครับ
แคสเปอร์เหมือนที่ผมใส่นี่เหรอ
ใช่ครับถูกครับ
เนี่ย โอเคคืนนี้
หันหน้ามาทางนี้หน่อยมีแต่ทางโน้นไหน
อ้าวพาท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่คนขับเรือนะครับยังไงวิธีขับเรือยอชต์แบบนี้นะครับ วิธีขับเรือยอชต์ครับนี่กัปตันอะไรครับนี่กัปตันอะไร กัปตันวินัยนะครับ เราอาศัยกัปตันวินัยนะครับวันนี้ เรือยอชต์คัน เป็นหลายล้านนะครับโอ้โห อ้าวป๋าโจขึ้นไปแต่เมื่อไหร่อ่ะป๋าโจน่ะ โอ้โหป๋าโจเอารูปสักภาพไหม เอาสักภาพไหมโอเค ตอนนี้พาท่านผู้ชมอยู่บนเรือยอชต์นะครับกำลังออกไปกลางทะเลที่ภูเก็ตนะครับเนี่ย นี่ไงครับนี่ไง เรือยอชต์ กำลังสนุกกันเลยมีแต่คนแก่คนแก่ มีแต่สว นี่ ขนาดหลังคาลำละเป็นร้อยล้านเรายังเหยียบได้สุดยอดเฮียสุดยอดที่สุดแล้วสุดยอดที่สุดแล้ว โอ้โห
ขึ้นบ้างไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมกลัวมันบุบ เหรอ ได้เหรอ
ดูถ่ายให้ไหมคะ
ได้ครับ กดปุ่มข้างล่างนะ
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
ถ้าถ่ายรูปปุ่มข้างล่างตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ขึ้นแล้วลงไม่ได้นะเนี่ย
ได้ค่ะ หนูถ่ายรูปนะ 1 2 3อีกรูปค่ะ1 2 3
ที่ภูเก็ตนะครับที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตครับ ภูเก็ตนะครับเรือยอชต์ ภูเก็ตนะครับทุกคน ติดตามได้นะครับว่าผมอยู่ไหนวันนี้นะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้พี่ใหญ่นะครับจากยโสธรนะครับ อันนี้พี่ใหญ่จากกันทรลักษ์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆร่วมทริปนะครับ กำลังสนุกกันครับ อันนี้ครับน้องสาวคนสวยครับ โอ้ย้อนแสงเจ๊หมิวย้อนแสง ดำเลย สยามภาคหน่อยสยามภาคหน่อยภาคหน่อย
นี่ก็คือแคมป์ทริปของแคมเปอร์นะครับ เป็น เอาไปเอาไปเอาไป
พูดเลยเดี๋ยวผมตัดออก
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
พัทยารอบที่แล้ว
พัทยาเป็นรอบที่แล้วนะครับ
อันนี้ภูเก็ตครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นภูเก็ตครับ
ชมเกาะภูเก็ตนะครับนี่กำลังจะเดินชมเกาะภูเก็ต โอ้โหโยกดีมากเลยครับ น่าหลับสบายเลยนะโยกดีมากเลย
I try to past it. In the end, I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time. Nothing's fine here without you. Sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything.